เอ็งอย่าบอกความลับกับใครว่าเราเป็นแฟนกันนะ ข้าไม่บอกแค่นี้
ฉันจะบอกมึงเรื่องของฉันพี่ ฉันบอกพี่จะฆ่าฉันใช่ไหม
แกบอกไปแล้วแกก็ต้องตาย
เราจบกันแค่นี้
พี่ชอบหนูนะพี่รักหนู พี่ทิ้งคนเก่าไปละ ฉันน้องอย่าไปสนใจ
พี่ชอบน้องนะพี่รักน้องมาก ว่าแต่น้องรักพี่เปล่า รักค่ะ แกจะเอาไงกับฉันเรื่องมิน
ถ้าแกล้มฉันได้แกเอามินไปเลย แล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้ามินอีก
ฉันจะ ฉันจะไม่มีวันอ่อนข้อให้คนเจ้าชู้อย่างแกหรอก
ก็เข้ามาถ้าคิดว่าเก่ง แล้วเราเจอกันวันจริง
สวัสดีนายหญิง
ได้ข่าวว่าถูกทอดทิ้งมา
เป็นเมียฉันเลย ได้ค่ะฉันยอมรับใช้ คุณทุกอย่าง ผมรักคุณนะ แต่งงานกันเลยไหม รักครับรักเหมือนกันค่ะ ไอ้นางโง่เขาไม่เอาคุณอย่างมึงแล้วเว้ย เขารักกู มึงได้ยินไหมเขารักกู เขาไม่ได้รักมึง
ไม่ไม่จริง เขาต้องรักกูคนเดียว รักเขาไม่ได้หรอกไม่จริงไม่จริงไม่จริงมึงต้องตาย นี่มึงต้องตาย ตาย มึงต้องตาย ความไม่ใช่แฟนกู
บอกที่รักด้วยว่าผมโดนแฟนเก่าคุณฆ่า ผมขอโทษที่ทำหน้าที่แฟนไม่ดี ผมมันไม่รักษาชีวิตตัวเอง ไม่โดน แฟนเก่า ค่ะ แล้วว่าเราค่อยเจอกันใหม่นะที่รัก แฟนกูอยู่ไหน บอกมาว่าแฟนกูอยู่ไหน
กูจะบอกอะไรฟังให้มึงทำใจนะ แฟนมึงตายไปละ ตายด้วยน้ำมือกู
ไอ้ชั่วไอ้เลวมึงฆ่าแฟนกู มึงต้องตาย เตรียมตัวรับกรรมที่ทำกับกูไว้ให้ดี มึงจะคิดว่าจะรอดจะเก่งอยู่คนเดียว สักวันมึงก็ต้องตาย มึงจำกูได้ไหม คนที่มึงเคยฆ่า หรือคนที่มึงต้องทำให้ ความรัก จากเขา มึงฆ่ากู กูจะไม่มีวันปล่อยมึงแน่
อย่าฆ่าฉันเลยนะ ฉันขอร้องอย่าฆ่าฉันนะอย่าอย่าอย่าฆ่าฉันนะ ฉันขอโทษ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 
เอ็งตายแน่ <laughs> เดี๋ยวข้ามา
ฉันขอตายด้วยบาปกรรมความชั่วของฉันที่ฉันทำไม่ดีกับทุกคน ฉัน ขอตาย ตายที่นี่ ฉันขอโทษที่ฉันเป็นคนเจ้าชู้ ฉันทำเป็นคนดีไม่ได้ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันมันเห็นแก่ตัว
น้องฟ้า น้องฟ้าได้ยินพี่ไหม นี่พี่ พี่นนท์เองนะ ไม่ต้องห่วง ต่อไปนี้ จะไม่มีใครทำร้ายเราได้อีกแล้ว เพราะคนชั่วมันได้รับกรรมไปแล้ว นี่พี่นนท์เองเหรอ พี่นนท์ได้มาตอนไหน เปลี่ยนร่างใหม่ได้นะ บอกให้เดี๋ยวฉันจะ หาร่างให้พี่เอง น้องฟ้าอยู่ไหนจ้าน้องฟ้า พี่นนท์มาหาแล้วจ้า น้องฟ้าเขาไปต่างประเทศแล้วครับ คิดถึงพี่มากค่ะ และคู่น้องพี่เป็นไงบ้าง ไม่มีไอ้บ้านนั่นไปนั่นละ ไปทำตามควรละ มันได้สบายใจเหมือนกัน
น้องฟ้า เราแก้แค้นสำเร็จแล้วนะ ตายแล้ว นี้ พี่รักน้องฟ้าจริงๆ แต่งงานกันเถอะนะ แต่งงานกันจริงๆนะ
พี่จูบครั้งเดียวก็หมายความว่าพี่รักน้องคนเดียวใน ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เรารักกันแหละนะ ไอ้บ้านนั่นตายสักที เย่ฉันได้รักสนแล้ว สน มาพี่เร็ว